เอาละคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาดูตลาดเมืองสุรินทร์นะฮะ โอ้เขาขายดอกไม้สวยๆคุณผู้ชม นี่ฮะดู ในร้านคุณพึ่งนะฮะกำลังนับเงินกันอยู่
จ้านับเงิน
โน นี่เห็นไหมอ่าอ่าดอกไม้ไหนไหว้เมียดอกไม้ไหนไหว้เมียพรุ่งนี้โอ้อันนี้เหรอ โอ้นี่ฮะดอกนี้ไหว้เมียพรุ่งนี้ฮะ สิบสองสิงหา
ดอกไหว้
นี่
มันหาครับ ไหว้แม่ก็ซื้อสิคะ
อ๋อ อืมไหว้เมียฮะไหว้เมียเราต้องใช้ตัวนี้เนาะ โอ้นี่ ดอกไหว้เมีย <laughs> อ่ะคุณผู้ชมครับนี่ สวยๆท่านั้นเลยครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชม วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ น้องหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับ พาคุณผู้ชมมาชมกันเดี๋ยวพาไปดูฝั่งกันโน้นเดี๋ยวมาทางนี้ก่อนนะครับเนี่ยดูดูฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นเนี่ยฝั่งโน้นฝั่งโน้น ฮะ มีอะไรเหรอ พูดอะไรอะฟังไม่ออก <laughs> นี่นี่ เดี๋ยวเดินข้ามถนนต้องดูซ้ายดูขวาก่อนเดี๋ยวสิ้นชื่อ นี่ อืม
โรยตีดลงมาไหน
จำมัดฉันเริ่มปรับ นี่ไง นี่กระเฉด โอ้ชะอมสวยๆ อันนี้ก็ข้าวต้มมัดแล้วก็มีในส่วนของ อาหารชั้นสูงนะฮะอาหารชั้นสูง นะครับนี่ครบทุกอย่างนะฮะ ร้านคุณโยเกิร์ตครับจุดเดิมมุมเดิมคนสวยคนเดิมเป็นไงบ้างวันนี้ นี่ น้ำพริกขายดีเหลือแค่หม้อเดียวนะเนี่ยโอ้ขายดี
นี่เหลือหม้อเดียว
หม้อเดียวขายดีมากเลยน้ำพริกอะไร น้ำพริกอะไร
เหลือตาแดง
เหลือ อ๋อตาแดง
เหลือตาแดงหม้อเดียว
อืม ท่านเนาะ อันนี้ร้านเจนุชท่านี้นี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหม เออเยอะแยะมากมายเลย นะครับ นี่ อันนี้ไข่ ไข่ไก่ เออ เห็ด ร้านเห็ดร้านนี้มีเห็ด เห็ด
เหลือแต่
เออเห็ด นี่อันนี้สิ
อ๋อนั่นนี่สิบห้าโลอ่ะ
กระดามเหรอ
กระดาษ
ไปจีมาเองใช่ไหม
อันนี้มาอีก
ฮะจีมาเองเหรอ
ไม่อันนี้
ไปขุดมาเองใช่ไหมอย่าอย่าโกหก <laughs> เอาจริงเอาความจริง <laughs>
ไม่แต่บางคนอยู่บอกไว้
เออบองจ้าพอสดับบาน
เรามันเคยชี้เจ๊บางพระแต่ตา
เออบองคือจีตี
แต่โอ้ยแกก็บ้านทุกคนแต่ไกล
บองคือจีตีบองเปรประไดจี
แต่บางไม่ได้รวดแต่เมา เออแต่กายรวดแต่เมา
เออ นี่
บางครอบพลัง
เออ
โมอยู่หรอ
บองคือบันเธอเต้มันแต่ประไดบองเนี่ยเธอ
จ้าไปเธอว่าในโลกเรากินเลย
อืม เนี่ยแต่เรื่องเมนแต่นะเนาะ อีหลีจริงๆมันเอ้ยความจริงป่ะเปิดเผยแต่บัดเอ้ย <laughs> จะเปิดเผยความจริงมันนะเออไม่น่าบังไม่ได้ เออ ไอ้คำกบัดความจริงเหรอวะเนี่ยโอ้ป้ามาเปิดเผยความจริงจ้ะ
เอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
เออนี่ เราชมได้พาไปดูฝั่งนู้นเริ่มเก็บเริ่มอะไรกันแล้วล่ะนะฮะนี่ นี่ฮะ เออโม
เก็บแล้วรอ
เริ่มเก็บรออะไรเหลา เก็บหนีฝนเหรอไม่ฝนตกนะวันเนี่ย เออนี่ เริ่มเก็บเริ่มอะไรแล้วทางนี้นี่ผักใช่ไหมนี่ เออ นี่สลอใหญ่โนเดอร์บาทนาโมเตือนกระเตือนนี่ให้สลอ เกงเกงนี่ผัก กระเจี๊ยบกำลังดังครับนี่เมนูที่เกี่ยวกับกระเจี๊ยบเนี่ยสิบบาทเยอะแยะเลยเนี่ย นี่ หอมดอกผักขะแยงมะกรูดนี่มะกรูด ร้านของแม่แก้วนะครับนี่มุมนี้เลย มาอุดหนุนกันได้ผักเยอะแยะมากมายครับซื้อไปลวกไปจิ้มไปอะไรได้หมดเลยนี่ชะอมนี่มัดใหญ่ๆมากนี่ นี่ชะอมนี่เห็นไหมถั่วนี่เป็นถั่วบ้าน ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าอันนี้ก็ผักขมนี่นี่ปตีนี่เป็นเจกระเมียนสับกรบเลยตะยะเคยป้าบ้าโอ้ยโอ้ละละมาพิซซ่าไม่คลั่งเมน สุดยอดเลยคลั่งมันเตียนหอยดะโต มืด มืดตะวินลงตัวเองเลยไหมพี่สาร <laughs> จะงานจะงาน เอ้ย เนี่ยพาเดินวนไปทางโน้นคุณผู้ชมดู นี่นี่ เมียนประสาทกระเมียนตรุยละเงงแบบนี้ตรุยละเงงก็คือ เอาไปแกงใส่เห็ดนะ ผักติ้วนะคือเรียกผักติ้วนะ เออนี่ นะผักติ้วนะ นี่ ครับ
เอ๊ะเพี้ยนคลาโอ้ย
นี่ เคียนเสดย
นู่เมียนตะเปียงเมียนสะออม
โอ้ มีตระเปียงเตียด
เมียนสับ
อืม เมียนสับยางมันเมียนแต่สตางค์พันเอง นู่นไง นี่ เห็นไหมครับผักสวยๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมครับนี่ตระยงเจกเนี่ยบันแบโมปิทำทำไมเลยตระยงเจกนี่ ร้านนี้สดๆทั้งนั้นเลยนี่ นะครับอันนี้ก็สะเดา เมื่อหนู เนตยาตลาดเสรินไว้นะแม่เมื่อหนูอันนี้จะลวงดับบาทกันโอ้จะหน้าเว้ยนี่หนู โอ้สิบบาทนี่เยอะแยะนี่ แม่นี่อันนี้คือ ใบยี่หร่าครับคุณผู้ชมยี่หร่านะ ยี่หร่าอันนี้มัดเท่าไหร่นี่ ยี่หร่านี่มัดเท่าไหร่ นู่หอย ประมาณดม ดาทางโม นี่ยี่หร่านะ มีชื่อเรียกหลายชื่อมีชื่อภาษาไทยก็คือยี่หร่า ภาษาอีกภาษาหนึ่งก็คือกะเพราควาย กะเพราควายนั่นเอง นะครับนี่หรือกะเพราใบใหญ่ก็ได้มันเรียกได้หลายชื่อ นะครับแต่เขาติดว่าเออมันใหญ่แล้วมันก็เรียกว่ากะเพราควายตัวนี้หรือใบยี่หร่านั่นเอง
อันนี้ผัดอร่อย
นะครับ นี่ฮะ
อร่อยกว่ากระเพราเล็กตัว
จะเลย
อันนี้นะวิธีจะไงจะไง
โอ้มันอร่อยกว่าอยู่แล้วมันเผ็ดร้อนกว่าเนื้อนั่นแหละ จะลวกเกิดจะงานพัดเกิดจะงาน นะครับนี่ร้านพี่เจี๊ยบนะนี่เยอะแยะเลย นะครับ ร้านนี้เป็นเอเย่นใหญ่ฮะร้านนี้ <laughs> นี่ฮะเยอะแยะเลยนะครับนี่ผัก นี่ทางนู้นก็สับไก่กันอยู่ครับชงเชงชงเชงชงเชงกันอยู่ นะครับข้างหลังสับไก่นะคุณผู้ชมครับ นี่ไม่กล้าไปเซลนะทางนู้นนะกลัวเขาโยนมีดใส่ เออ นี่อ่านนี้ดู นี่ ด้าน ผักโซนกันนี้นี่มาดู คุณยายโอ้ได้ตัวยงเจ๊กมาทำไมทำไมเลย นี่ปลีกล้วยนะ เออเก็บมาเองเหรอของยายเองเลยบอก แน่นอนแต่มีต้นกล้วยกี่ต้นเนี่ย อ๋อนับไม่ถ้วนโอ้ประมาณร้อยต้นเป็นอย่างน้อย เออปลูกไว้เยอะต้นกล้วยดีนี่เห็นไหมฮะได้กิน กล้วยนี่กินได้ทั้งเกือบทุกส่วนนะคุณผู้ชมครับนี่ ผักพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นเมืองสุรินทร์มีดีช่องน้าหนุ่มเมืองสุรินทร์นำเสนอท่านขอบคุณที่ หลายๆท่านกดติดตามฝากกด subscribe ให้กำลังใจนะครับไก่ย่างหาดใหญ่อยู่ทางนี้กับข้าวถุงอยู่ทางโน้นนะฮะกับข้าวถุงร้านพี่แอนนะฮะ มีไก่ย่างไก่ทอดอยู่ทางโซนนี้ฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะมีบริการ ให้คุณผู้ชมสิบบาทยี่สิบบาทเยอะๆเลยกับข้าวเนี่ย นะโซนนี้ นะครับนี่ไก่ย่างหาดใหญ่ไก่ทอดหาดใหญ่ทางนี้แล้วก็มีร้านพี่น้อย